สวัสดีครับ การเลือกสุนัขพันธุ์เล็กที่แข็งแรงไม่ขี้โรคเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่มีพื้นที่จำกัด หรือไม่มีเวลามากในการดูแลสุนัขที่ซับซ้อนครับ สุนัขพันธุ์เล็กบางสายพันธุ์ มีความต้านทานโรคและก็ดูแลง่าย ทำให้เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาเพื่อนรักขนฟูที่ไม่ยุ่งยาก วันนี้เราจะไปพบกับ สาม สุนัขพันธุ์เล็กแข็งแรงไม่ขี้โรคกัน หนึ่ง แจ็ครัสเซลเทอเรีย แจ็ครัสเซลเทอเรียเป็นสุนัขขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยพลังงานและก็ความกระตือรือร้น แม้ว่าจะตัวเล็ก แต่พวกมันนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงครับ และระบบภูมิคุ้มกันที่ดี มีอายุยืนยาวถึง สิบสองถึงสิบหก ปี สิ่งที่ควรรู้ก็คือ พวกมันต้องการการออกกำลังกายที่เหมาะสมครับ และหากได้รับการดูแลที่ดี พวกมันจะเป็นเพื่อนรักที่มีชีวิตชีวามาก สอง ชิวาวา ชิวาวาเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่สุดในโลก แต่ไม่ต้องประเมินต่ำเกินไปครับ เพราะพวกมันมีความแข็งแรงในแบบของตัวเอง ด้วยการดูแลที่เหมาะสม ชิวาวาสามารถมีอายุยืนได้ถึง สิบสี่ถึงสิบแปด ปี แม้ว่าจะต้องระวังเรื่องกระดูกเนื่องจากขนาดเล็กครับ แต่โดยรวมแล้วพวกมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพรุนแรงนัก สาม French Bulldog แม้ French Bulldog นั้นจะดูตัวกลมเล็ก แต่พวกมันนั้นมีร่างกายที่แข็งแรง และมีความอดทนต่อการเจ็บป่วยได้ดี สุนัขพันธุ์นี้เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่อาศัยอยู่ในคอนโด เพราะพวกมันมีพฤติกรรมสงบ ไม่ต้องการการออกกำลังกายมากนัก แต่ยังคงต้องควบคุมน้ำหนักเพื่อสุขภาพที่ดีครับ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่อง heat stroke เพราะว่าเป็นสุนัขหน้าสั้นนั่นเอง เคล็ดลับในการดูแลสุนัขพันธุ์เล็กนะครับ การเลือกอาหาร เลือกอาหารคุณภาพสูงและก็เหมาะสมกับขนาดตัว การออกกำลังกาย แม้จะตัวเล็ก แต่ก็ต้องมีเวลาให้พวกเขานั้นได้ขยับตัวครับ สุขอนามัย อาบน้ำและทำความสะอาดหู ตา ฟันอย่างสม่ำเสมอ ตรวจสุขภาพครับ พาสุนัขนั้นไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างน้อยปีละครั้ง การเลือกสุนัขที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์และการดูแลที่ใส่ใจ จะทำให้พวกเขานั้นเติบโตอย่างแข็งแรงครับ และเป็นเพื่อนที่แสนดีของคุณไปอีกยาวนานเลย แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาสุนัขตัวเล็กที่มีบุคลิกขี้เล่น ตลก และบางทีก็ดูติ๊งต๊องครับ จนอดหัวเราะไม่ได้ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสามสายพันธุ์สุนัขตัวเล็กที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่จะทำให้คุณนั้นหลงรักจนหัวปักหัวปำครับ หนึ่ง ปอมเมอเรเนียน ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มักถูกเรียกว่าเจ้าตูบจิ๋วขนนุ่ม โดยขนาดตัวที่เล็กกระทัดรัด และก็ขนฟูเหมือนกับตุ๊กตา ปอมเมอเรเนียนนั้นมีพลังงานล้นเหลือ และมักจะมีพฤติกรรมที่ตลกครับเช่นการวิ่งวนรอบบ้านเพราะดีใจ หรือพยายามเห่าของเล่นราวกับเป็นสัตว์ใหญ่ครับ นอกจากนี้ปอมเมอเรเนียนยังมีความอยากรู้อยากเห็นสูง จนบางครั้งเผลอทำอะไรเปิ่นๆให้เรานั้นอดหัวเราะไม่ได้ครับ สอง ชิวาว่า ชิวาว่าเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีหัวใจใหญ่ และท่าทางมั่นใจราวกับตัวเองนั้นเป็นเจ้าป่า ถึงจะมีขนาดเล็กแค่ฝ่ามือ แต่ชิวาว่านั้นมักจะมีพฤติกรรมติ๊งต๊อง ที่ทำให้เจ้าของนั้นต้องแปลกใจครับ เช่น การพยายามขุดพื้นบ้านเพื่อซ่อนของเล่น หรือการแสดงอาการกลัวสิ่งแปลกๆ เช่นเครื่องดูดฝุ่น แม้ว่าบางครั้งพวกเขานั้นจะทำตัวดื้อหรือเอาแต่ใจ แต่สายตาอ่อนๆของชิวาว่านั้นก็ชนะใจเจ้าของได้เสมอครับ สาม ยอร์กเชียร์เทอเรีย ยอร์กเชียร์เทอเรียหรือเรียกสั้นๆว่ายอร์กี้ เป็นสุนัขตัวเล็กที่มีความมั่นใจสูง และมีพฤติกรรมขี้เล่นแบบไม่เหมือนใคร ยอร์กี้มักจะชอบวิ่งไล่ลูกบอลหรือของเล่นจนลืมเหนื่อยครับ แต่บางครั้งก็อาจจะเผลอชนกำแพงเพราะวิ่งเร็วเกินไป พวกเขานั้นยังมีความสามารถพิเศษในการทำให้เจ้าของนั้นหัวเราะ โดยการพยายามเลียนแบบพฤติกรรมของคน เช่นการนั่งเงียบๆขณะดูทีวี เหมือนกำลังเข้าใจเนื้อหานั้นๆนะครับ สรุปแล้วสุนัขตัวเล็กเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะเติมเต็มบ้านของคุณด้วยความน่ารัก แต่ยังเพิ่มสีสันและก็เสียงหัวเราะให้กับชีวิตประจำวันอีกด้วย หากคุณกำลังมองหาเพื่อนสี่ขาที่ขี้เล่น และก็ติ๊งต๊องในเวลาเดียวกัน อย่าลืมพิจารณาสายพันธุ์เหล่านี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงสุนัขพันธุ์เล็กที่มีความสามารถในการล่าหนูได้ดี พวกมันไม่ได้มีเพียงความน่ารักเท่านั้น แต่ยังมีความฉลาด ว่องไว และก็สัญชาตญาณนักล่าที่แข็งแกร่ง วันนี้เราจะพาไปพบกับ สาม สุนัขพันธุ์เล็กที่ล่าหนูเก่งที่สุดกัน แจ็ครัสเซลเทอเรีย แจ็ครัสเซลเทอเรียเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีพลังงานสูง และเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น พวกมันฉลาดและก็ฝึกฝนได้ง่าย ความสามารถในการล่าหนู โดยสัญชาตญาณนักล่าที่แข็งแกร่ง แจ็ครัสเซลเทอเรียสามารถตามล่าหนูในพื้นที่แคบได้อย่างรวดเร็ว ทำให้พวกมันนั้นเหมาะกับการควบคุมศัตรูพืช สอง ยอร์กเชียร์เทอเรีย ยอร์กเชียร์เทอเรียเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่ดูหรูหราด้วยขนยาวเงางาม แต่นอกจากความน่ารักแล้ว พวกมันยังเป็นนักล่าที่เก่งอีกด้วย ความสามารถในการล่าหนู เดิมทีพวกมันถูกพัฒนาขึ้นเพื่อจับหนูในเหมืองและก็โรงงาน ความคล่องตัวและก็ความตั้งใจ ทำให้พวกมันนั้นยังคงมีความสามารถนี้จนถึงปัจจุบันครับ สาม ดัชชุน ดัชชุนหรือที่รู้จักกันในชื่อหมาไส้กรอก เป็นสุนัขที่มีร่างกายยาวและก็ขาสั้น พวกมันมีนิสัยที่กล้าหาญและก็ไม่เกรงกลัวอะไร ความสามารถในการล่าหนู แม้ว่าจะดูไม่เหมือนกับนักล่ามาก แต่ดัชชุนนั้นถูกเลี้ยงมาเพื่อล่าสัตว์ขนาดเล็กครับ รวมถึงการล่าหนูในโพรงดิน โดยความสามารถในการขุดและการตามกินที่ยอดเยี่ยม ทั้งสามสายพันธุ์นี้มีสัญชาตญาณนักล่าที่แข็งแกร่ง มีความสามารถในการล่าหนูได้อย่างดีเยี่ยม หากคุณกำลังมองหาสุนัขพันธุ์เล็กที่ช่วยควบคุมประชากรหนูหรือว่าศัตรูพืชในบ้าน สุนัขเหล่านี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีครับ พร้อมทั้งยังมอบความรักและก็ความสนุกสนานให้กับเจ้าของได้เป็นอย่างดีด้วย แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์เล็กหรือว่าพันธุ์ใหญ่ แต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์และความน่ารักเฉพาะตัว โดยเฉพาะสุนัขที่มีสีขนหลากหลาย ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้น่าหลงใหลครับ วันนี้เราจะไปพบกับ สาม สุนัขน่ารักที่มีขนหลากสีสัน และก็เหมาะสำหรับคนรักสุนัข หนึ่ง บีเกิล บีเกิลเป็นสุนัขขนาดกลางที่มีลักษณะเด่นคือขนสามสี ได้แก่ขาว ดำ และก็น้ำตาล ขนของบีเกิลนั้นเรียบลื่น และก็ดูแลง่าย นิสัยของบีเกิลเป็นมิตร ขี้เล่น และก็ชอบผจญภัย เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหรือคนที่รักการทำกิจกรรมกลางแจ้ง สอง Australian Shepherd Australian Shepherd มีขนที่มีลวดลายและก็มีสีสันหลากหลาย เช่น สีน้ำเงินเมอร์ล น้ำตาล หรือว่าสามสี ขนของพวกมันนั้นมีความเงางามและก็หนาเล็กน้อย สุนัขพันธุ์นี้ฉลาด กระตือรือร้น และก็รักการทำงาน เหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาฝึกและก็เล่นกับพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ สาม ปอมเมอเรเนียน ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีสีขนหลากหลาย เช่น สีดำ สีส้ม สีขาว หรือว่าสีน้ำตาล ขนฟูฟ่องเป็นเอกลักษณ์ ช่วยเสริมความน่ารัก นิสัยของปอมเมอเรเนียนนั้นขี้อ้อน ฉลาด และชอบเป็นศูนย์กลางของความสนใจ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบสุนัขตัวเล็ก และมีเวลาดูแลอย่างใกล้ชิด สุนัขแต่ละพันธุ์นั้นมีความน่ารักและก็เอกลักษณ์เฉพาะตัว ขึ้นอยู่กับความชอบและก็ไลฟ์สไตล์ของผู้เลี้ยงด้วย บีเกิลเหมาะสำหรับครอบครัวที่รักการผจญภัย ออสเตรเลียนเชพเพิร์ดเหมาะกับคนที่ชอบความกระฉับกระเฉง และปอมเมอเรเนียนเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพื่อนตัวเล็กขี้อ้อน เลือกสุนัขที่เหมาะกับคุณเพื่อสร้างความสุขและก็สีสัน และก็ความทรงจำดีๆร่วมกันครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ